สวัสดียามค่ำค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมีงานโบราณเก่าเก็บแล้วก็เป็นงานใหม่ด้วยนะคะ สวยทั้งนั้นเลยค่ะไหมบ้านนั้นหายากนะสายก็จะบอกเลยว่ามีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่เดือดร้อนจะไม่เห็นแน่นอน เพราะว่าหมู่บ้านของทรายนั้นทอเก็บทอเก็บไม่เคยขายนะคะ และผ้าไหมที่ทอสวยๆก็ไม่ใส่ด้วยนะคะ ก็จะใส่แต่งตัวแบบธรรมดานะคะ จริงๆแล้วครัวเรือนนั้นก็มีเก็บไม่ต่ำกว่า 30-40 ชิ้นเลยนะคะ วันนี้ทรายก็จะมีงานสวยๆนะคะ มาให้ FC ได้เลือกชมงานสวยจริงๆนะคะ ก็จะมีไหมบ้านซึ่งเป็นงานโบราณ1ชิ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เนื้อนิ่มมากยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ ยังบริสุทธิ์อยู่ทรายก็เอาไปอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้องานสวยชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นงานสามตะกอจะมีลายโคม แล้วก็จะมีงานชิ้นนี้ก็เป็นงานที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีเนื้องานที่นิ่มมากค่ะ และจะมีเชิงที่สวยด้วย เป็นงานโบราณนะคะ หายากแบบนี้ก็จะไม่มีอีกแล้วนะคะ เนื้อนิ่มมากๆ ใครที่สะสมงานโบราณก็สามารถทักทายมาได้เลยนะคะ มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น สวยงามมากๆค่ะ แต่ว่าความยาวนั้นก็ 188 เซนติเมตร ส่วนความกว้างนั้น 95 เซนติเมตรนะคะ ก็ถือว่าไม่สั้นหรือไม่ยาวจนเกินไป เพราะว่าสมัยก่อนก็จะใช้กี่ประมาณนี้นะคะ ใครที่สะสมงานโบราณเก่าเก็บก็สามารถซื้อไปเก็บได้นะคะ เนื้อนิ่มมากแล้วก็มีการทอสอดริมด้วย ลายก็จะไม่เหมือนในปัจจุบันนะคะ งดงามอย่างมีคุณค่าเลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งาน เพียงแค่อาบน้ำยาดูเนื้องานเท่านั้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ทักทายมาได้ราคานั้นเบาสุดเลยนะคะ 2,700 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้องานสวยไม่มีตำหนิเพราะว่าสายอาบน้ำยาเพื่อเช็คดูเนื้องานแล้วนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ราคาเบาที่สุดเลย 2,700 บาทหาไม่มีอีกแล้วนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears.
ชิ้นที่2ก็จะเป็นงานสานตะกอเช่นกันนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนอีกแล้วนะคะ สายก็จะตั้งชื่อว่าลายกระแสมุยเพราะว่าข้างในนั้นก็จะมีกระแสมุยแล้วก็จะมีโคมด้วยท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีดำแต่บนท้องผ้าก็จะมีลวดลายโคมต่างๆอยู่บนท้องผ้ามีสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะดูแล้วก็งดงามตระการตาจริงๆนะคะเต็มไปด้วยลวดลายที่งดงามราคาก็เบาๆด้วยนะคะราคานั้น 2,750 บาทความยาวมาตรฐานนะคะแต่ว่าเนื้องานก็จะรู้สึกบางนิดหนึ่งนะคะสายก็จะขายตามเนื้อผ้านะคะราคานั้นก็ 2,750 บาทเป็นไหมบ้านพุ่งยืนความยาวมาตรฐานนะคะแล้วก็มีเชิงบนเชิงล่างสวยเช่นกันค่ะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะทักทายมาได้เป็นงานใหม่นะคะแล้วก็เป็นเจ้าใหม่เอามาให้ทรายได้ช่วยขายนะคะหรือว่าใครจะมีอะไรที่แปลกๆก็เอามาให้ทรายได้ช่วยขายได้นะคะนอกเรื่องนิดนึงนะคะชิ้นนี้สนใจทักทายมาได้ค่ะเป็นงานใหม่มาจากชุมชนนะคะ
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better
ชิ้นที่3ก็จะเป็นงานสามตะกอนะคะเป็นไหมบ้านเช่นกันเนื้องานก็สวยแล้วก็หนาแน่นนะคะชิ้นนี้สีสันนั้นก็จะสดใสเพราะว่ามีสีเขียวสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะคะเป็นโคมเล็กๆสวยงามมากๆค่ะชิ้นนี้ราคานั้นก็จะขึ้นมานิดหนึ่งสายก็จะขายตามเนื้องานนะคะเนื้อแน่นหนาพอสมควรนะคะแล้วก็จะมีเชิงบนเชิงล่างส่วนท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีดำบนท้องผ้านั้นก็จะมีลายเล็กๆงดงามนะคะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะคะเนื้อนิ่มแล้วก็มีน้ำหนักนะคะราคานั้นก็ 2,850 บาทนะคะ ถือว่าไม่แพงเพราะว่าไหมบ้าน มีคุณค่ามากๆ รีบจับรีบจองนะคะ เพราะว่างานแต่ละชิ้นงานวันนี้ก็สวยมากๆค่ะ ทั้งสีสันทั้งเนื้องาน แล้วทรายก็จะขายตามเนื้อผ้าด้วยนะคะ ชิ้นนี้ก็สวยแล้วก็สดใสนะคะ ทักทายมาได้ มีเพียง 6 ชิ้นนะคะ สวยจริงๆค่ะ ไหมบ้านนั้นมีคุณค่าส่วนน้อยที่จะมีให้ได้ชมแล้วได้ขายนะคะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I?
ชิ้นที่ 4 งดงามมากๆค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะ เป็นไหมบ้าน พุ่งยืนเช่นกันทรายก็จะตั้งชื่อว่าลายโคมพระอาทิตย์นะคะ งดงาม สวยมากๆค่ะ ดูลายสิคะ ลายงดงามจริงๆ สีสันอันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าไม่เกรงใจนะทรายก็จะเก็บเองก็ได้ แต่ว่าทรายก็อยากให้ FC ได้งานที่สวยๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไหมบ้านจะไม่ค่อยมีสีสันที่โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนแบบนี้ เนื้องานสวยๆนะคะ แล้วก็มีสีที่คมชัดมากๆ และเป็นลายที่สวยงามนะคะ ลายใหญ่ดูโดดเด่น เนื้องานก็ใช้ได้สวยด้วยนะคะ ราคานั้นก็ 2,850 บาท เนื้องานสวยมากๆ ลายคมชัดจริงๆ ไม่อยากบรรยายนะคะ ชอบมากค่ะ ชิ้นนี้ออกหน้าออกตาเลยนะคะ เจ้าของคลิปนะคะ มีเชิงบนล่างนะคะ แล้วก็ความยาวมาตรฐาน 1x2 เมตรเช่นกัน สวยมากๆค่ะ ราคาก็เบาๆด้วยเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ แต่ก็ราคาจับต้องได้ ก็อยากให้ FC ได้งานที่สวยๆไปใส่นะคะ เนื้องานสวยสีสันก็ไม่อยากบรรยายงดงามมากๆค่ะ สนใจทักทายมาได้เลยนะคะ ช้าอดนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
ชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เรียกว่าลายเกล็ดเต่า ความยาว1x2 เมตรนะคะ เนื้องานนิ่มสวยมาก สายก็ลองอาบน้ำยาดู เช็ครายละเอียดนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เนื้องานสวยนิ่มมากด้วยนะคะ สนใจทักทายมาราคานั้นก็ 2,850 บาท เป็นไหมบ้านพุ่งยืนเลยนะคะ เนื้อนิ่มเป็นไหมเนื้อนะคะชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่2เมื่อวานสายก็เอามาชิ้นหนึ่งก็หมดไปแล้วนะคะ สนใจทักทายมาได้ เนื้องานนิ่มสวยค่ะ เป็นลายเกล็ดเต่าลายมงคลนะคะ ราคาก็เบาๆด้วยแค่ 2,850 บาทเท่านั้นนะคะ อาบย้ำยา ทำนิ่มส่งฟรี เนื้องานนิ่มจริงๆนะคะ สวยงามค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Better day. Then we can live a better day. Rise from the
ชิ้นที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นงานสามตะกอนนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นไหมเนื้อ มีน้ำหนักนะคะ ชิ้นนี้สายก็ขายไปแล้ว 1 ชิ้นนะคะ ตอนนั้นก็ราคาตั้งขาย 3,000 กว่า แต่ตอนนี้ก็ลดมา 2,950 บาทเท่านั้น เนื้องานมีน้ำหนักเพราะว่าทรายก็จะขายตามเนื้องานนะคะ เนื้องานแน่นค่ะแล้วก็ใช้ไหมเนื้อด้วยนะคะ มีเชิงบนเชิงล่าง ความยาวมาตรฐาน1คูณ2เมตรสำหรับสีสันนั้นก็จะมีความสดใสมากๆค่ะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนลายบนท้องผ้านะจะมีสีชมพู สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ สลับกันได้งดงามมากๆค่ะ เนื้องานใส่นิ่มแล้วก็สบายด้วยนะคะ 2,950 บาทถือว่าไม่แพงเลยนะคะ รีบจับรีบจองเลยนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่าน ถือว่าเป็นงานที่ไม่แพงนะคะ เพราะว่าไหมบ้านหายากมากๆค่ะ ลองไปซื้อก็จะไม่มีนะคะ ตามตลาดไม่มีแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นก็มาจากข้างในชุมชนที่ทอแล้วก็เก็บไว้เอง เมื่อเดือดร้อนจึงจะมีเอามาขายนะคะ แล้วก็มาดูงานด้วยนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานที่มีความงดงามสีสันที่สดใสด้วยทรายก็จะถ่ายวิดีโอให้ยาวนิดนึงเพื่อที่จะให้ FC ได้ดูเนื้องาน จะได้ตัดสินใจถูกนะคะสำหรับชิ้นสุดท้ายก็เป็นงานที่สวยแล้วก็มีน้ำหนักสีสันนั้นก็สดใสเช่นกัน อยากได้ชิ้นไหนก็ทักทายมาได้นะคะ ทรายก็จะ จบลงแค่นี้นะคะวันนี้ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ขอให้พ้นภัยจากโควิดด้วยขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการรับชม
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just a